กันได้เลยครับกับทีมงานคณะกรรมการวัดยางเรานะครับเพียง100รับหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนโอ้โห3รายการใหญ่ๆนะครับไปเพียง100 บาทตลาดนัดไหนก็ไม่มีขายนอกจากวัดยางเรามอบให้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมาสนุกสนานแล้วสำหรับปีนี้1 ปีเราจะมีกัน1 ครั้งนะครับฉะนั้นก็มาสนุกสนานกันนะครับในฐานะสนุกสนานกับการตักไข่ปลาพาโชคไม่เป็นไรเมื่อวานไม่ได้เดี๋ยววันนี้ได้ ของเรามีอีกเยอะไม่ต้องกลัวร้อยได้ของไปซักไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปไว้บ้านเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่แล้ววัดยางเราแจกกันจริงๆนะครับไม่ได้มามัวไม่ได้มาตั้งโชว์กันตรงนี้ กับทีมงานคณะกรรมการวัดยางเรานะครับในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืน ที่2นะครับเป็นคืนสุดท้องน้องสุดท้ายกันแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับก็มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันไปได้นะครับในราคาบัตรหลังจากเมื่อคืนประเดิมเริ่มแรกก็ได้รับรางวัลกันไปมากมายหลายรายการนะครับวันนี้ก็เป็นคืนที่2นะครับมา